ผัวฉันรวยกว่า
ผัวฉันรวยกว่าจ้ะ
แต่สามีของฉันเนี่ยทั้งหล่อแล้วก็รวยกว่า
สามีฉันดีกว่านะ
โอ๊ยพอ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  พวกแกสองคนไม่ต้องเถียงกันแล้ว สามีของพวกแกทั้งสองคนรวยแล้วก็ดีเหมือนกันนั่นแหละ
แน่นอนอยู่แล้วจ้ะ แต่จะว่าไปแล้วเนี่ยร้านอาหารร้านเนี้ยอาหารเขาอร่อยมากเลยนะพวกแกเนาะ
ใช่ อร่อยมากเลย เมื่อกี้นะ ฉันกินไปตั้งเยอะเลยแหละ กลับบ้านไปนะ ต้องกลับไปลดน้ำหนักแล้วแหละ
นี่พวกแกไว้โอกาสหน้าพวกเราค่อยนัดมากินด้วยกันใหม่นะ
ได้สิ นั่น อิงฟ้า พวกเราเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กจนโต ฉันขอให้ความสัมพันธ์ของเราสามคนเนี่ยดีแบบนี้ตลอดไปเลยนะ นะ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 
<laughs> มันแน่นอนอยู่แล้วจ้า เออใช่ ครั้งที่แล้วเนี่ยจิ๊บเป็นคนเลี้ยง ครั้งนี้ฉันเป็นคนเลี้ยง ครั้งหน้า นั้นแกต้องเป็นคนเลี้ยงพวกเรานะ
โอเคจ้ะไม่มีปัญหา จิ๊บจิ๊บจิ๊บสามีของแกเขามารับแกแล้วอะ
แหม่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  จิ๊บนี่น่าอิจฉาจริงๆเลยเนาะ สามีมารับมาส่งตลอดเลยอ่ะ
ใช่น่าอิจฉามากเลยอะ
แน่นอนอยู่แล้วจ้ะ อ๋อ <laughs> ที่รักคุณมาแล้วเหรอคะ
ก็ใช่ไง ถามอะไรโง่ๆวะ
เออ <laughs> นั่นอิงฟ้าไว้เราสามคนเนี่ยค่อยนัดเจอกันใหม่เนาะ
จิบ นี่คุณเร็วหน่อยได้ไหม ตรงนี้เนี่ยมันจอดรถนานไม่ได้ และอีกอย่างนะ เดี๋ยวผมส่งคุณเสร็จแล้วเนี่ย ผมยังต้องไปคุยงานกับลูกค้าอีก จะให้ผมมารับคุณทำไมวะ เสียเวลาชิบหายเลย อยากจะโชว์เพื่อน คุย
ค่ะ <laughs> พวกแกงั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะ
เร็วดิ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอ้ นึกไม่ถึงจริงเลยเนาะว่าสามีของจิ๊บเนี่ยจะนิสัยไม่ดีแบบนี้ ใช้ไม่ได้จริงๆเลย เออใช่นั้นจะให้ฉันไปส่งแกเลยไหม
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ เดี๋ยวฉันเรียกแท็กซี่กลับเองก็ได้
นี่นั้นก็เพราะว่าแกเนี่ยไม่มีคนมารับแล้วแกเองก็ไม่ได้ขับรถมาด้วยให้ฉันไปส่งเถอะนะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ขอบใจแกมากเลยนะ แกเองอ่ะก็รีบกลับบ้านได้แล้ว สามีสุดที่รักของแกเขารออยู่ที่บ้านไม่ใช่หรอ ไปไปไป รีบไปได้หรอก
เอองั้นก็ได้ งั้นฉันกลับไปหาสามีสุดที่รักของฉันก่อนนะ บ๊ายบาย
ไป
นั่น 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 นั่นครับ
ฟีฟ่า แล้วนี่คุณมาได้ไงคะเนี่ย
ก็ คุณออกมาทานข้าวกับเพื่อน แล้วคุณต้องกลับบ้านคนเดียว ผมเป็นห่วง ผมก็เลยมารับคุณไงครับ อ๋อใช่สิ วันนี้ผมวิ่งบินได้เยอะเลยนะ ทะเดน ผมก็เลยไปซื้อสร้อยคอมาให้คุณเส้นหนึ่งคุณลองดูสิ คุณชอบไหม
ฟีฟ่า คุณจะไปซื้อมาทำไมเนี่ย สิ้นเปลืองเงินเปล่าๆ ปกติแล้วฉันเองก็ไม่ค่อยได้ใส่สร้อยสักหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้ สิ่งของอะไรที่ภรรยาคนอื่นเขามีเนี่ย ภรรยาสุดสวยของผมก็ต้องมีเหมือนกัน <laughs>
ค่ะ แล้วนี่คุณมานานหรือยังคะ
ผมมานานนะครับ แต่ว่า ผมหลบอยู่ข้างๆนู้นน่ะ
<laughs> แล้วทำไมคุณไม่รีบออกมาล่ะคะ
ก็ ผมกลัวว่ามอเตอร์ไซค์คันเก่าๆเน่าๆของผมอ่ะ จะทำให้คุณขายขี้หน้าเพื่อนของคุณน่ะ
คนโง่ คุณคิดอะไรของคุณเนี่ย
นั้นรอผมด้วย
ฮัลโหลค่ะตั้งคืนนี้คุณกลับมาบ้านไหมคะ นี่คุณไม่ได้กลับมาบ้านตั้งหลายวันแล้วนะฉันคิดถึงคุณมากเลย
ไม่กลับ ตอนนี้ผมกำลังคุยธุระอยู่ ผมไม่ว่างคุยนะ แค่นี้แหละ
ตั้ง นี่คุณจะคุยธุระอะไรตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยเดือนเดือนหนึ่งคุณกลับมาบ้านแค่ไม่กี่วันเองนะ นี่ฮัลโหลตั้ง โถเว้ยไม่เคยมีเวลาให้กันบ้างเลย
ฟีฟ่าคะจอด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  จอดตรงนี้เลยค่ะ
อะไรอ่ะนั้น
อิงฟ้าแกยังไม่กลับอีกเหรอ
ฉันกำลังจะกลับพอดีน่ะ
อิงฟ้าผู้ชายคนนี้เขาชื่อฟีฟ่าเป็นสามีของฉันเอง ฟีฟ่าคะผู้หญิงคนนี้เขาชื่ออิงฟ้าเป็นเพื่อนรักของฉันเองค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นั้นผมว่าเรารีบกลับกันเถอะ
อิงฟ้าถ้างั้นเดี๋ยวพวกฉันกลับก่อนนะ
โอเคจ้ะ
แกเองก็รีบกลับบ้านได้แล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฟีฟ่าคะวันนี้ฉันมีความสุขที่สุดเลยค่ะ
นั้น นี่คุณจะหัวเราะอะไรของคุณเนี่ยผมเองก็ขับแค่รถมอเตอร์ไซค์ธรรมดาธรรมดาคันหนึ่งนี่แล้วเมื่อกี้เนี่ยคุณจะไปทักเพื่อนของคุณทำไมคุณไม่อายเขาหรือไง
ฉันไม่อายหรอกค่ะจะอายทำไมล่ะคะฉันต้องภูมิใจสิที่สามีของฉันเนี่ยรักฉันขนาดนี้ ฟีฟ่าคะคุณรีบขับรถเร็วๆสิคะไม่แน่เราอาจจะขับรถตามทันจิ๊บเขาก็ได้นะเร็วๆๆ
นั้นพวกเราเนี่ยขับแค่รถมอเตอร์ไซค์นะครับเราจะตามจิ๊บเขาทันได้ยังไงผมเนี่ยเชื่อคุณจริงๆเลย
ทุกคนคะทุกคนมาดูรถเปิดประทุนคันใหญ่ของพวกเราสิคะ รถเปิดประทุนค่ะ
นั่น คุณจับดีๆนะครับผมจะซิ่งไปแล้วนะ
โอเคไปเลย